คลิปนี้ผมจะพาไปดูการปลูกฟักทองของคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีพื้นที่สำหรับทำเกษตรเป็นพันๆไร่เลยทีเดียว ผมจะพามาดูตั้งแต่ช่วงแรกที่มีการปลูกการผสมเกสรจนกระทั่งได้เก็บกินกันเลย และเรายังจะนำฟักทองที่เก็บเนี่ยมาทำขนมโบราณที่แม้แต่คนในพื้นที่รุ่นใหม่ๆเนี่ยหลายคนยังไม่เคยได้ลองเลยนะ สนุกแน่ตามมาเลย ดีจ้ะตัวเองตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำดำทุ่งยางแดงปัตตานี ที่นี่เนี่ยน่าจะบอกว่ามันมีของขึ้นชื่อเยอะมากๆ แต่คลิปนี้ผมจะมาเจาะลึกวิถีชีวิตของชาวบ้านคนที่นี่กับฟักทองเขาเอาฟักทองมาทำอะไรอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ทุกอย่างเลย ลองดูวิว โอ้โห ลองหันกล้องดูวิว ไม่ทันไรเนี่ยพี่เขาก็ต้องเอารถมารับ เพราะถ้าเดินไปเนี่ยนะผมได้ใช้เวลาทั้งวันแน่ๆ และเนื่องจากก่อนหน้าเนี่ยมันมีฝนตกอีกด้วยทำให้ดินเนี่ยมันมีน้ำขังหลายบริเวณ จึงไม่ค่อยสะดวกเลยกับการเดินเท้าอะนะ โอเคงอยละ เอ้าเบลล่ลงแล้ว เออเราเดินมาสักพักนึงใช่ไหมแต่ว่าฝนมันน่าจะตกมีแอ่งน้ำอะไรเยอะมาก แล้วก็พี่เขาก็เลยเอารถมาให้เรา ซึ่งผมได้ถามพี่เขานะว่าที่ดินที่นี่เขาไม่ขายใช่ไหมครับ
ไม่ขายครับ
ก็คือเป็นของรัฐ
ครับผม
เขาให้
ให้ชาวบ้านปลูก
มาเพาะปลูก
เพาะปลูก
โอ้ขอบคุณมากครับ ไปไปไป อ๋อแสดงว่าอันนี้คือฟักทอง
ใช่อันนี้ฟักทองแรก
อืม แต่ละต้นเนี่ยเขาจะมีการวางประมาณครึ่งครึ่งเมตร แล้วก็จะมีท่อน้ำเนี่ยท่อสายยางเพื่อปล่อยน้ำผมอยากรู้มันใช้เวลานานแค่ไหนกว่ามันกว่าจะได้ผลผลิต ตั้งแต่ขั้นตอนนี้จนได้ผลผลิต
ประมาณเก้าสิบวัน
สามเดือนสามเดือนนี่คือลูกพร้อมกินเลยไอ้นี่คือของเท่าไหร่นะครับ
สามเดือน ลูกพอ อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เรากำลังจะไปดูของหนึ่งเดือนสองเดือน ซึ่งช่วงสองเดือนจะเป็นช่วงผสมเกสรแล้วก็สามเดือนสมบูรณ์โอเค
ครับผม สามเดือนสมบูรณ์
เฮ้ย ดูมันมอง เฮ้ยมึงมองอะไรวะ เอ้ยโดนขู่หนีเลยหนีหนีหนีเฮ้ เฮ้ ทำนักเลงมันคิดว่ามันเป็นหมาหมูไงมันคิดว่ามันหมาหมูทำมองหน้าพอพอผมขู่นิดหน่อยหนี กาก ไอ้นี้ก็เป็นสำหรับที่หนึ่งเดือนนะครับไป จากต้นที่เท่านี้ นี่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ นี่เท่านี้ <laughs> ดู อืม นี่ เอาง่ายๆเลยไม่ใช่ป้องกันใครป้องกันวัว ไป แสดงว่าเราจะไปที่เกสร เอาไปกับรถอ๋อพี่โหพี่เขาแบบทุ่มเทมากเลยนะ ดู คือพอเวลาเห็นว่าเราลำบากนิดนึงเขาก็จะไปเอารถอะไรมาให้ไม่ยอมให้เดินเลย เอ้ย คนขับรถเลยอ้าว คนขับรถเลยจับมือถือแล้วเลยทิ้งเพราะว่าเราไปแอบอยู่ตรงนั้นไงนี่เราไปแอบอยู่ตรงนั้น จริงๆเมื่อกี้ต้นจะแหลบุเลยไปแล้ว
อันนี้แปลงนี้เขาเพิ่งเสร็จปีที่แล้วอ่ะ
อ๋อพิเศษ
เนี่ยท่อยังไม่ได้เก็บ
อืมปลูกตรงนี้ปุ๊บเก็บไปชุดหนึ่งปั๊บ
ใช่ ใช่ใช่
ย้ายไปที่อื่นและจะกลับมาที่เดิมก็คือ
ที่อื่น
สองถึงสาม ปีเพราะอะไรคืออยากให้ต้นมันสมบูรณ์ที่สุดเนื่องจากมันมียังมีสารเคมีมีอะไรที่มันติดค้างอยู่ในดินแล้วเขาขายกันที่ไหนครับเนี่ย
ใช่ใช่ ก็บางทีเท่าแก่จากกรุงเทพจากนครจากอะไรก็ลงมาหมดเลย
เออ อ๋อ โอเคสถานที่ที่สาม ช่วงอายุสองเดือน เป็นช่วงที่ผสมเกสรจากที่ผมดูเนี่ยแสดงว่าต้นของมันเนี่ยมันชอบอยู่ดินที่มันแฉะแฉะ
อ๋อ
เห็นไหมอ๋อมันเป็นอย่างนี้เออดีว่ะ
มันออกแบบนี้ เป็นอย่างนี้ เออนี่ลูก นี่เกสรผู้หญิง
นี่ลูก อันนี้คือเกสรผู้หญิง
ของลูก ของลูกเนี่ย
แล้วดูยังไงครับว่ามันเกสร
ก็มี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 ลูก
อ๋อถ้ามีลูกคือเกสรผู้หญิง
อยู่ ครับผม
ตัวเมีย
ตัวเมีย
แต่ถ้าตัวผู้ล่ะครับ
ไม่มีลูก
อันนี้คือเกสรตัวผู้
Mana mana tunjuk tunjuk ตัวผู้ตัวผู้เนี่ย
ความแตกต่าง
ตัวผู้ไม่มีลูก ถ้าตัวเมียมีลูกตรงนี้
อ่า
ตัวผู้ เกสรตัวผู้มาตักเนี่ย
อ่าเอานิ้วเด็ดเลย
เออ ใช่ใช่
โอเคแล้วก็
แล้วก็เอา
ช่วยมันช่วยมัน
ช่วยมัน
ประกบคู่ จับคู่กัน เนี่ย
Yang jadi ibu ada ni tu.
อ๋ อ
Ya ni kalau tak pasang diri, ya buat ni dok begini.
อ๋อเห็นไหม
Ah.
คือคือจะบอกว่าการที่จะเอามาผสมเกสรกันเนี่ย มันต้องมีผู้ช่วยอาจจะเป็นสัตว์ที่เป็นเป็นผึ้งเป็นแมลงเป็นผีเสื้อ
Hmm. Ah ni ni สัตว์มีอยู่เนี่ย แมลงอยู่เนี่ย
อ่าหรือว่าอาจจะเป็นตัวมนุษย์เราซึ่ง
เออแมลงอยู่เนี่ย
ไอ้นี่แมลงก็มีนะครับแต่เราจะใช้มนุษย์เข้าไปช่วยคือตัวเราเนี่ยนี่นะไปได้ โอเค
โอเคนี่
สังเกตไอ้นี่มีลูกแบบนี้คือตัวเมียอะผสมกันก็คือ
อืม ผสมกัน
เปิด
เอออันนี้
จะใส่ต้องเปิดก่อน
ตัวเมียเอออันนี้ตัวเมีย
อืม ไอ้แมลงแบบนี้แหละมันช่วยแต่เราจะช่วยมันอีกทางหนึ่งอ่าดอกอันเดียว
เออ เนื้อผสมอย่างเนี้ยอ่า
เออ โอ้บัวแบบนี้ได้ไหม
โอเค
จบอ๋อนี่นี่นี่เราเปิดตรงนี้นะ
จบ นกไม่ขันแล้ว
ไม่ขันอ่า
เอ้ย
ไอ้นี่ยังยังโด่งยังโด่ง
ยังดู
เปิดใช่ไหมเปิดนิดนึงปุ๊บโอเคนี่ตัวเมีย
เปิดเปิด อ่าโอเคสิผสมเลย
โอ้ย
ว้า หลังจากผสมเกสรแล้วก็ประมาณสามสิบห้าวัน
หรือเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
แล้วก็เป็น
เป็นลูก
เป็นลูก
ใช่
เป็นลูกหรือว่าเป็นลูกที่มันพร้อมเด็ดแล้ว
พอ เด็ดแล้ว
อ๋อโอเคโอเค ที่สุดท้ายก่อนที่เราจะเอาไปทำกับข้าว
อ๋อบุย Tak ada lakor, tak ada lakor.
โอ้สั่งรายงานรายงานเมียรายงานแฟนโอเคในระหว่างที่เรากำลังจะเดินไปเก็บลูกเพื่อไปทำอาหารเนี่ยนะเราก็เจอแปลงนี้ซึ่งพี่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ครับมันเคยเป็นแปลงของฟักทองแต่ว่าพอฟักทองเก็บเสร็จปุ๊บ เขาจะไม่ปลูกฟักทองซ้ำจนกว่าจะถึง สองถึงสาม ปีแบบที่ผมได้อธิบายก่อนหน้า แต่เขาได้ปลูกมันสำปะหลังไอ้มันหัวมันอุบี สิ่งที่ผมต้องการมากกว่ากินการกินฟักทองคือน้ำแข็งแล้วไม่แปลกใจเลยที่แบบเออทำไมเกษตรกรเขามักจะมีศาลากันร้อนอ่ะใช่ไหมพอเวลาทำงานทำงานเหนื่อยๆปุ๊บไปซดน้ำแข็งเย็นๆนี่ถึงแล้วใช่ไหม
ใช่
ว้า
อ๋อดูว่าเออ
อ่าก้านออกเหลืองๆเหี่ยวๆแห้งๆแล้วก็เปลือกของมันจะมีเหลืองๆหน่อยๆฟังเสียงฮะแสดงว่าวิธีการเลือกของมันคือดูที่เสียงให้เคาะ
อืม
อันนี้มันจะแน่นๆ
แน่นแน่น อืม
อ่า เอาง่ายๆฟังที่เสียงเสียงที่อันไหนเสียงแน่นอ่ะแสดงว่าเนื้อแน่นโอ้โอ้ อาซินดิเกลลูลูลูเฮ้วิธีการตัดนะ แบง
เอ
แต่อาซินเชื่อนะ คนที่นี่เขาไม่ได้เก็บด้วยการคาราเต้ตลอดหรอกเจ็บชิบหาย เจ็บ เห็นไหมเห็นไหม
Lama.
เห็นรอยแดงหน่อยนึงไหม เออผมเชื่อนะฟักทองที่เอามาจากสวนที่เพิ่งไปเด็ดมาเนี่ย กับฟักทองในตลาดเนี่ยแน่นอนว่าความหวานความสดมันอร่อยเนี่ยมันสู้จากแหล่งไม่ได้อยู่แล้ว มีการสลับเลยสลับ โอ้
กล้าม
เอ้าเหนื่อยนะ
ไกลหน่อยนะ
แดดเริ่มตรงหัวแล้วตอนนี้
ไกลมากเลยป่ะ
ดูดูทำอะไรอยู่ ทำอะไร รดน้ำต้นไม้ <laughs> น้ำต้นไม้เหรอ
เราอยู่ในป่าอยู่ในอะไรจะให้ไปหาห้องน้ำตายบ้านโคตรไกลต้องใช้วิธีธรรมชาติ
โอเคโอเค
น้ำอ๋อไม่ใช่น้ำอัดลมนี่น้ำแดง
นี่นะมือบอย
อ๋อเนี่ยเฮบูบอยดีละดีละ น้ำแดง
สื่อ
เราจะย้ายที่แล้วครับไปบ้านไกด์ ไปบ้านพี่เขาเพราะมันจะสะดวกกว่าในการเราทำกับข้าวนู้นนี่นั่นนั่นโอเคเราก็ได้พักผ่อนในที่นี้เรียบร้อยแล้วไป สำรองโอ้ย โอ้ สาม ฮะ โอเคโอโล แล้วก็ มาขยับ โอเคเราก็โผล่มาอีกทีอยู่หลังบ้านพี่เขาเลยคือโหดูบรรยากาศหลังบ้านคือแบบมันหายากนะการที่เราจะได้มาสัมผัสวิถีชีวิตแบบแท้ๆอย่างนี้เลยมาอยู่ที่อยู่อาศัยของเขาเลยลองดูบรรยากาศ นัวเป็ดนั่งกินข้าวกินสาคูมะพร้าวขูด
อืม
โอเคมาเขาก็บอกว่าให้ใส่ถุงมือด้วยไม่งั้นยางมันจ่ายนั้น โอ้
ให้ดูเนื้อ
เอาตรงๆนะ แข็ง แข็งระดับหนึ่งเลย
มันหนานะ
ถ้านั่งพื้นนะสบายเลย พอโต๊ะมันขยับขยับ
มา
มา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 
มามามาเออนี่
อืม
เออ
แน่น
อ๋ออ๋อเขามีที่แขวนโอเค เมื่อกี้เราใช้วิธีการนึ่งถูกต้องไหมครับ
นึ่ง
แล้วไอ้นี่คืออะไรครับ
ส่วนผสมจากกินกับนึ่งใช่
ของการนึ่งอ๋อ ไอ้ฟักทองที่เราได้นึ่งตะกี้เนี่ย
ไปผสมแบบเนี้ย
เดี๋ยวเรากินกับไอ้นี้กินยังไงเดี๋ยวมาดูกัน คือมันมีแบบนึ่งแล้วก็แบบ
เชื่อม
แบบเชื่อม โอเคสองแบบ ที่เรานึ่งตะกี้นะจ๊ะ โอเค อ่าจะมีเทคนิคแรกๆเอามะพร้าวขูด
อ่า เอามะพร้าวขูดเนี้ย
อ่าครับอ่าวางมุมนี้
อืม เอาฟักทองเลย
อ๋อ
กินไปเลย
กินทั้งเปลือกเลยเหรอครับ
อืม
แล้วไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่เกลือเหรอครับ
นี่ขายนี้แล้ว
ไม่เคยกินกับไอ้นี้เดี๋ยวเรามาดูกัน อืมเออกินเปล่า
ไม่เปล่า
อ่าเนาะ โอเครู้รสชาติแล้ว
โอเค น้ำมันนี่
อืม แบบนี้อร่อยกว่า
อืม
นี่
เนี่ยอืม
โอเค เอาตรงๆนะครับ
อืม
ฟักทองเนี่ย ผมกินที่ตลาดเนี่ยผมลิ้นของผมยังแยกความแตกต่างอะไรได้ไม่มากว่ามัน มันมันสดใหม่แค่ไหนกินจากแหล่งเลยกับซื้อที่ตลาด แต่ที่ผมรู้เลยก็คือการกินด้วยวิธีนี้เนี่ยอร่อยมากๆมันมีความมันของมะพร้าวขูด ความหวานของน้ำตาลและความเค็มของเกลือนิดๆหน่อยๆ คือเอาง่ายๆมันกลมกล่อมทั้งมันหวานเนาะเนาะบินี่ไงฮอนอสดะกี่กองแก
Wah, ni saya bini ah.
โอ้มีเขามีกล้วยทอดให้ด้วย มีกล้วยทอดด้วย โอ้แต่ว่าแป้งของคนที่นี่ไม่ไปลองดูดีนะแป้งมันไม่เหมือนกับที่ผมกินนะ เราดูรสชาติเป็นยังไงที่นี่ อืมกรอบ มันจะมีความหวานของกล้วยอยู่แล้วแต่มันก็มีความหวานของแป้งนะ
ครับผม
มันเป็นยังไงครับแบบเชื่อ
แบบเชื่อมอันนี้
อ่ะ อ๋ออ๋ออันนี้ก็คือได้มีการใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือนิดนึง
เกลือนิดนึง
โอ้สิโอ้แต่นี่มันแววมาก มันเป็นลูกอมเลยอ่ะ อ่ะ มันร้อนอยู่นิดนึง โอ้
ทำหน้าแล้ว
มันเหมือนฟักทองเชื่อมที่เขาขายทั่วไปแต่รสชาติไม่เหมือน เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นความสดใหม่มากกว่า เดี๋ยวเราจะมาจบด้วยอาหารคาว โอเคอันนี้เราจะย่างปลาดุก โอเค แบบนี้เบดุมักกะปะ
มา ปลาดุกปลาดุก
ที่เขาใส่ตะไคร้เพื่อให้มันกลิ่นหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาว
ใช่ ดักเป็นข้าว
แล้วก็ใส่เกลือกับพริกไทยก็มันเป็นเรื่องปกติให้มีความเค็มหน่อยนึง โอ้มีไข่ปลาดุก โอเคตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะครับแต่ว่าพี่เขาบอกว่าเออไหนๆก่อนกลับแล้วจะไม่เจอกันแล้วเดี๋ยวเขากำลังจะเตรียมอาหารคาวแล้วเลี้ยงมื้อเที่ยงให้กับพวกเรา ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินถ้าคลิปนี้ลงไปนะมันจะมีคนที่อยากจะกินฟักทองในแบบที่ผมกินวันนี้สิ่งที่มันพิเศษมากๆมันคือมันแหล่งของมันอยู่ที่นี่นะเพื่อนๆอาจจะกินแบบเป็นขนมหวานให้พี่เขาทำสุกแล้วหรือว่าจะสั่งแล้วไปทำเองอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์เก้าห้าศูนย์แปดหก
มันมีวิธีการส่งไหม
ส่งไปรษณีย์ก็ได้อยู่
แล้วลูกมันจะหนักไหมอะครับลูกโอ้โหแปดถึงสิบโล
เพราะว่าลูก ด้วยแล้ว เพราะหนักอยู่เพราะว่าบางทีเขาพวกทุเรียนสามจังหวัดก็ขึ้นไปกรุงเทพได้อยู่
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเขา
สลัดก็มีเขาส่งไปเหมือนกัน
อ๋อ คือเขาจะมีการคำนวณค่าส่งแตกต่างกับพัสดุทั่วไปคือมันเป็นเรื่องของผลไม้โอเคเดี๋ยวยังไงติดต่อพี่เขาได้เลยคลิปนี้ขอบคุณพี่เขามากๆเพราะว่ามันทำให้ผมได้รู้จักอะไรหลายอย่างเลยที่น้ำดำทุ่งยางแดงแล้วเจอกันใหม่ครับ
ใช่ใช่ พัสดุครับผม ผลไม้ครับผม
คลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปดูอีกหนึ่งวิถีชีวิตชาวบ้านสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นก็คืออาชีพเก็บใบจากขายเพราะชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยนะเขานิยมสูบใบจากกันเป็นว่าเล่นเลยแล้วผมก็เป็นคนไม่แตะอะไรอย่างนี้เลยเดี๋ยวเรามาศึกษาพร้อมกันแล้วกัน มันเป็นอีกหนึ่งคลิปที่น่าค้นหาจริงๆอย่าพลาดที่จะรับชมกันนะครับจะแอบรีวิวก่อนนะ ในช่วงที่ หลายๆคนกำลังเตรียมอะไรอย่างนี้อีกนิดนึงเขาบอกว่าไอ้นี้คือเห็ด ที่อยู่ใกล้กับต้นฟักทองของเรา
ใช่
อืมผมขมจริงเดี๋ยวผมจะลองจิ้มกับบูดูเพราะว่าถ้าเห็ดเปล่าขมมาก
ใช่
อืมลองจิ้มกินเปล่าไม่ไหว
อืม
ปลาปลาดุก กับไข่
จิ้ม โอเค
ปลาดุกอร่อยสุด เขาก็จะเปิดมือให้อารมณ์เหมือนแบบ ขอพรบรรดาโอ้ขอพรพระเจ้า อามีน โหพออามีนนี่ดัง อาอามีนถ้าคริสเตียนก็ประมาณอาเมนอะไรประมาณนี้ก็ให้อามีนหลังจากที่ขอพรแล้วเสร็จก็อามีนอะไรเงี้ย ไม่รอแล้ว